สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ หก กับ เก้า ห้า กับ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด นะ แปด เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า หก หก เก้า สาม ห้า แปด สอง จับคู่ก็หก ห้า ห้า หก หก แปด แปด หก แปด เก้า เก้า แปด นะคะ เก้า ห้า ห้า เก้า นะ สามตัวจะซื้อตามหรือไม่ซื้อตามก็ไม่เป็นไรเด้อเราลงให้ดูเตะตาเนาะหรือจะจับเอาใหม่ก็ได้เนาะ ต่อไปบ่าย เก้ากับสอง สามกับหก เราจับเก้ากับสามให้นะคะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า นะคะ เก้า สอง หก หก เก้า สาม หก สาม หก สอง เก้า สอง นะ จับคู่ก็เก้า สอง สอง เก้า เก้า หก หก เก้า สาม เก้า เก้า สาม สาม สอง สอง สาม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะนี่ บ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเนาะ โชคดีทุกคนค่ะหกกับเก้ามาเหมือนกันต่างกันแปดกับห้า สามกับสองเนาะ แปด ห้า สอง แปด ห้า สาม เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ